พัดลมไม่ส่ายอันเกิดจากก้านส่ายหักแบบนี้ โดยปกติแล้วการแก้ไขคือการเปลี่ยนคอพัดลมสมัย เพราะว่าเจ้าหลักก้านส่ายตัวนี้มันตั้งอยู่กับคอพัดลมโดยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและหล่อมาด้วยกันวันนี้มันหักซะแล้วแต่ช่างโห้มีวิธีมาแนะนำให้พวกเราซ่อมโดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนคอใหม่ก่อนจะเข้าไปดูวิธีการทำกดติดตามเป็นค่าหน่วยกิตให้ช่างโห้ก่อนแล้วก็อย่าลืมกดรูปหัวใจดูเสร็จก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับไปเข้าไปดูครับ
วันนี้มาแก้ปัญหาพัดลมฮาตาริไม่ส่ายกันครับสาเหตุเกิดจากนี่หักออกมานี่นะเลยทำให้ไม่ส่ายวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันนะครับว่าทำยังไงเราถึงจะไม่ต้องเปลี่ยนทั้งคอครับปกติเราต้องเปลี่ยนทั้งคอเลยนะแต่ว่ามันทนไม่ไหวนะครับบางคนเขาร้อนทนไม่ไหวเขาอยากเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เขาอยากได้เดี๋ยวนี้ฮะทำไงดี ครับเดี๋ยวจะมา ทำไปพร้อมกัน ขั้นแรกก็เอาตะแกรงเอาใบพัดเอาอะไรออกให้หมดนะออกให้หมดก่อน เสร็จแล้วนะครับก็เอาคอเอาหัวนี้ออกก่อน เอาอันนี้ออกมาก่อนอันนี้ ออกมาก่อน ก็ยกหัวขึ้น หัวกะโหลกพัดลมนะไม่ใช่หัวเรานะหัวเรายกขึ้นได้ดีกระสือแล้วนะฮะ ยกขึ้น นี่อยู่อย่างนี้ครับ นะครับอันนี้ ก็ เอาสว่านมาเจาะ เดี๋ยวผมไปหาน็อตก่อนนะครับว่าจะใช้น็อตขนาดไหนดี ครับตอนนี้นะฮะน็อตเนี่ยน็อต เดี๋ยวปล่อยนะให้มันยาวกว่าอย่างนี้ นะยาวกว่า นะครับขั้นตอนต่อไปนะฮะแล้วก็สว่าน อันนี้ดอกหุ่นหนึ่งนะดอกหุ่นหนึ่งเราสว่านเจาะนะ เจาะให้ทะลุไปเลยนะฮะ ครับทะลุไปเลยแล้วก็ เอาน็อตเนี่ยให้มันหลวมๆนะ นะครับหลวมๆ โอเค ก็เอาตัวเก่ามาเนี่ยครับติด กาวนะฮะให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมท่าเดิมของมันเลยนะฮะทำให้มันอยู่ท่าเดิมให้ได้นะฮะ ขั้นตอนนี้จะเอาทิชชู่ก็ได้นะฮะยัดนะฮะยัด แล้วก็กาวร้อนหยอดไปก่อน เรามาด้านหลังบ้างนะด้านหลังบ้างนะด้านหลังบ้างนะครับด้านนี้บ้างนะ ด้านนี้บ้าง ครับก็แม้ว่าอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งติดแล้วนะฮะ ก็เอาก้านเหล็กนี่มาครับนี่ใส่ เข้าไปอย่างนี้ครับ ที่เราต้องใช้น็อตยาวเพราะเราต้องการให้น็อตทะลุลงไปยึดถึงคอข้างล่างเลยโอเค ครับ แน่นแล้วนะเรียบร้อยนะ นี่แน่นนะ แล้วเราก็ประกอบกับ เรียบร้อยนะครับวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าจะว่าเฉพาะหน้าซะทีเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าทำแล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะอยู่ได้จนกว่าพัดลมจะพังเลยทีเดียว ไปลองทำกันดูครับไป